ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะและในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ใน ไอ จี ของเรากันนั่นเองนะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองผ่านเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่เราได้ทดลองใช้งานกันมาสักพักแล้วนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทำตามคลิปนี้กันไปพร้อมกันเลยเลยขั้นตอนแรกนะคะเรามา search คำว่าเคมโซเชียลกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้คลิกสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงกันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดลงชื่อเข้าใช้กันมาได้เลยค่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เคม Social นะคะ ก็คือเว็บไซต์ที่เราได้เข้ามาทดลองใช้งานกันนั่นเองค่ะ แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ ไอ จี กันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ในส่วนบริการนะคะ ก็มีบริการหลากหลายให้เราเลือกใช้มากมายเลยนะคะ ก็จะมี rate ราคา การรับประกันความเร็วต่างๆแจ้งเราไว้นั่นเอง และในส่วนของลิงก์นะคะ ให้กลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรา แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปนะคะ เพื่อทำการ Copy ลิงก์ไปที่ด้านบนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กลับมาที่เว็บไซต์ของเรา นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์กันได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปได้เลย เราจะเพิ่มไปสัก สองร้อย แล้วกันนะคะ เพื่อได้ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ สิบสอง นาที ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดสั่งซื้อไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้ทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ส่วนหมายเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ก็คือหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเอง และสำหรับใครที่เพิ่งเข้าใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี สี่ ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency ค่ะ แล้วก็ช่องทางใหม่ของเรานะคะ อังเปา Wallet นั่นเอง ก็สามารถอ่านวิธีการใช้งานและกดทำตามกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไรนะคะ ก็ยังสามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้ที่ปุ่มด้านข้างเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหาต่างๆลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป เสร็จแล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครนะคะ ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรง ก็สามารถคลิกไปที่ ไลน์ แอดด้านบนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และสำหรับใครที่เข้ามาลองใช้งานแล้วนะคะ อยากแนะนำเพื่อนๆให้ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ให้คลิกไปที่แนะนำเพื่อนกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลยค่ะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์จากทางเว็บไซต์ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งของเราไปด้วยนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ทางเว็บไซต์ก็มีสิทธิพิเศษดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์และมียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็สามารถคลิกมาดูซีรีส์หนังจริงกันฟรีได้เลย ก็เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขของทางเว็บไซต์นะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมกันเลย ก็สามารถคลิกมาดูซีรีส์กันได้เลยฟรีๆนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็คลิกไปที่หน้า ไอ จี ของเรากันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เราออกมาดูยอดวิวกันก่อนนะคะ และนี่ก็คือยอดวิวก่อนที่จะทำการรีหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วก็กดรีหน้าจอไปหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เพียงเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็รวดเร็วทันใจกันมากๆเลย และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เพื่อไปทดลองใช้งานกันได้นะคะ และวันนี้ผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ